เคยไหมคะ ทำงานไป เรียนไป อยู่บ้านไป อยู่ๆก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาดื้อๆ เบื่อไปหมดทุกอย่าง ไม่อยากทำอะไรเลย แล้วถ้าบอกว่าความเบื่อไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือสัญญาณลับจากจักรวาล ที่กำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราล่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ใจที่ตื่นรู้ พอดแคสต์ที่จะพลิกมุมมองชีวิตของทุกคนให้เข้าใจโลกมากขึ้นด้วยพุทธปัญญา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องความเบื่อ และวิธีเปลี่ยนมันเป็นพลังบวกด้วยหลักธรรม เนกขัมมะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ความเบื่อที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน และทำไมเราถึงต้องกลัว เราทุกคนต้องเคยเจอใช่ไหมคะ ความรู้สึกเฉยๆ ไร้อารมณ์ หรือบางทีก็เบื่อจนเซ็ง เบื่อจนอยากจะหนีไปให้พ้นๆ บางคนเบื่องานประจำ เบื่อกิจวัตรเดิมๆ เบื่อความสัมพันธ์ที่เริ่มจืดจาง หรือแม้แต่เบื่อการอยู่เฉยๆกับตัวเอง สังคมมักสอนให้เราหลีกหนีความเบื่อ ด้วยการหาอะไรมาเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์รัวๆ เล่นเกมหนักๆ ช้อปปิ้ง หรือติดโซเชียลไม่หยุด แต่ยิ่งเราวิ่งหนีความเบื่อมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพลาดโอกาสสำคัญที่ความเบื่อกำลังจะมอบให้เราค่ะ เพราะจริงๆแล้วความเบื่อไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเพื่อนที่กำลังเคาะประตูบอกเราว่า เชอ ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ทีนี้มาเจาะลึกหัวข้อธรรม เนกขัมมะ เปลี่ยนความเบื่อให้เป็นพลังสู่การหลุดพ้นกันค่ะ ในพุทธศาสนามีหลักธรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเนกขัมมะค่ะ ฟังดูเหมือนเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้วเนกขัมมะแปลว่าการออกจากกามหรือการออกจากอารมณ์ความอยากที่ผูกมัดเราไว้ และความเบื่อนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นชั้นดีของการฝึกเนกขัมมะ เพราะเมื่อเราเบื่อในสิ่งเดิมๆ เบื่อความฟุ้งซ่าน เบื่อการวิ่งตามหาสิ่งภายนอก นั่นคือสัญญาณให้เราเริ่มค้นหาสิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้น แล้วเนกขัมมะ เปลี่ยนความเบื่อให้เป็นพลังบวกได้ยังไง ข้อ 1 ความเบื่อคือสัญญาณเตือน หรือ alert signal เมื่อเรารู้สึกเบื่อ ให้คิดว่านี่คือสัญญาณจากใจที่บอกว่า สิ่งเดิมๆไม่ตอบโจทย์แล้วนะ ได้เวลาหาความหมายใหม่ หรือลองทำอะไรที่แตกต่างดูบ้าง ข้อ 2 เบื่อแล้วหันเข้าหาตัวเองบ้าง หรือ Inner Exploration แทนที่จะหนีความเบื่อด้วยสิ่งเร้าภายนอก ลองใช้ช่วงเวลาที่เบื่อนี่แหละค่ะ หันกลับมาอยู่กับตัวเอง นั่งนิ่งๆสังเกตความคิด สังเกตกายใจ สิ่งนี้คือการฝึกสติและเมตตาต่อตนเองไปในตัว เมื่อใจเราสงบ เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ หรือไอเดียสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ข้อ 3 เบื่อเพื่อค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิม หรือ deeper meaning จากความเบื่อหน่ายในสิ่งปรุงแต่ง เราจะเริ่มแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าทางใจมากขึ้น เช่น การปฏิบัติธรรม การทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ยกระดับจิตใจ ข้อ 4 เนกขัมมะคืออิสระทางใจ เมื่อเราสามารถออกจากวงจรของความอยากและความเบื่อหน่ายที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งภายนอกได้ ใจเราจะเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำ ทำให้เรามีความสุขที่มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้มาฟัง 4 เทคนิคการเปลี่ยนความเบื่อให้เป็นพลังบวกที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันกันค่ะ แล้วเราจะใช้หลักเนกขัมมะง่ายๆในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ไม่ต้องถึงขั้นไปบวชหรือไปนั่งวิปัสสนาตลอดเวลานะคะ ข้อที่ 1 Detox สื่อสารหรือ Digital Detox เมื่อเบื่อโซเชียล ลองหยุดพักการไถฟีดสักวันหรือสักครึ่งวัน แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ไม่มีหน้าจอเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อ 2 Me Time คุณภาพ จัดสรรเวลา 15-30 นาทีในแต่ละวัน แล้วอยู่กับตัวเองเงียบๆ อาจจะนั่งจิบชา ฟังเพลงที่ผ่อนคลาย หรือแค่หายใจเข้าออกอย่างมีสติ ข้อ 3 ลองสิ่งใหม่ที่ยกระดับจิตใจ เมื่อเบื่อสิ่งเดิมๆ ลองหาคอร์สเรียนสั้นๆที่เราสนใจ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับงานโดยตรงก็ได้ เช่น การวาดรูป การเขียนบทความ การเรียนภาษา หรือแม้แต่การอ่านหนังสือธรรมะ และข้อสุดท้ายค่ะ บริการผู้อื่น Selfless Service บางครั้งความเบื่อหน่ายมาจากใจที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเอง ลองหันไปช่วยเหลือผู้อื่นเล็กๆน้อยๆ เช่น อาสาช่วยงาน ช่วยเหลือคนในครอบครัว การให้จะทำให้ใจเราอิ่มเต็มค่ะ จำไว้นะคะว่าความเบื่อไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือโอกาสที่ชีวิตกำลังมอบให้เราได้หยุดและสำรวจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจหลักเนกขัมมะ เราจะเปลี่ยนความรู้สึกเฉยๆเหล่านั้นให้เป็นพลังบวก ที่พาเราไปสู่การเติบโตและความสุขที่แท้จริงจากภายในได้ค่ะ หากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการอารมณ์และการค้นหาความหมายให้ชีวิตให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ ติดตามพอดแคสต์ของเราตอนต่อไปนะคะ เราจะมีเนื้อหาดีๆที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยเปลี่ยนความเบื่อให้เป็นพลังบวกได้ยังไงกันบ้าง มาแบ่งปันเรื่องราวกันในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ใจที่ตื่นรู้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ